หาเก็บมกเนียงบ้ามิดซัมนี่กระปูเร่งแรงนะครับพี่น้องเอยโอ้โหโอ,โโอแม่เจ้ายามแหวเขาพี่น้องนี่นะฮะคันแหวนะฮะเฮิฟเฮิบเฮิฟเฮิ เึบนานมันโตอียังอันนี้พี่นเนาะ ô hết cuộc Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp អាគេប막แหนងបាត់ណឹងហ្នឹងយ៉ាងហ្នឹងយ៉ាងហ្នឹងអេចូលតាក់គេបាត់បើណັ້ນដល់ផ្សារនេះហ្នឹងអាងាយសមាតតပ်ធ្វើការនៅទី ไปหามะแนงพี่น้องมันหกมันเือะพี่ลูกพิโลอันนี้มะแนงบ่พอดอกพี่น้องเคยเห็นแต่กระปูว่านี้กระปูสีแดงพี่น้องเก็บเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบกบะวางไงไม่ไปลัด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 มีเชื้อยื่ฮะเอ๊ะเยอะมีเชื้อดื้อยฮะไปไปไป ไว้ไอ้ยักกองเดอมมาครึ่มบามิดซำนี่กระปูเร่งแรงนะ,ะพี่น้องเอยโอ้โหโอแม่เจ้าโอ้กระปูหนีบมือนี่นะฮะถอดกินอร้อยมากเลยนะฮะ ไปหามังแงงบได้มังแนงแต่วัาได้กระปูมาซีหาตัวแล้วไปาทวไปได้บนโอเออหื้ยไอ้สัวดอกกึ้งดอกกึ้งไงดอกไทยเออมีดซ้ำนี่เบิ้งพี่น้องจับกระปูที่ถือตองมันจึงบนนี้มือเฮา แนวนี่ปรจับแนวนี่นี่นี่ฮึบนี่จังซีนี่นี่นี่กระจับงามมันสองเบี้ยนี่นี่จับนี่นี่หักปั๊บนี่หักปั๊บนี่เรียบร้อยนี่เหลือแต่แคนค้ามันก็หักออกปั๊บังสินี่นี่ยามแหวเขาพี่น้องนี่นะฮะคันแหวนะฮะฮึบฮึบฮบฮบ อึ๊บนานมันโตอีกแล้อันนี้พี่น้องมัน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 ,มนเนื้อวันนี้เด้อหาเมืองเนงได้ตู้อีสั่งวะกับฮอกกับบัวไช่อ่ะโอ้โหขอบใจขอบใจน้ำเจ้าของมันโว้ามาหำเฮ้ยน,นี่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 ข่องดีของดีได้ของดี ตเห็นหวะเห็นหวะเห็นหวะเ,ออเป็นยังไงนอโอ้ได้คล้องดีขอบใจขอบใจนำเจ้าผาบนำเจ้าคลองมานะฮะ